สาธุสาธุ ข้าแต่องค์เทพผู้ยิ่งใหญ่ ข้านั้นขอสาปแช่ง ขอให้พวกเสียมนั้นล่มจม ขอให้พวกเสียมนั้นยากเย็น ขอให้พวกเสียมนั้นลำบาก ขอให้พวกเสียมนั้นพ่ายแพ้หายไป ขอให้พวกเสียมนั้นชิบหายไปสู่ประเทศเลย สาธุ เออพี่คะ นั่นไอ้พวกเขมรมันมาไหว้ขออะไรอยู่ที่หน้ารั้วนั่นล่ะคะ เออ เขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะที่รัก ตัดภาพมาที่สถานที่แห่งหนึ่ง ท่านครับท่านครับ วันนี้มีชาวเขมรเมียงประมาขอพรจากท่านนะครับ เออ แล้วเขาขอพรเรื่องอะไรล่ะ เขาขอพรให้ประเทศเสียม หรือเอาตรงๆคือประเทศไทยนั่นแหละ ชิบหายวายป่วงนั่นแหละครับท่าน ไม่มีเงินจะกิน ยากจน พ่ายแพ้เขมรอะไรแบบนี้นะครับ ท่านจะให้พรเขาดีไหมครับ เออ ถ้าจะขอพรสักขนาดนี้นะ เอ็งก็ต้องมีเครื่องเซ่นมาให้ข้าด้วยไม่ใช่เหรอ แล้วเขามีเครื่องเซ่นให้ข้าไหมล่ะ มีครับท่าน ไหนล่ะ เอามาให้ข้าดูหน่อยสิ สิ่งที่ชาวเขมรเมียงประได้นำมาขอพรจากท่านนั่นก็คือ กล้วยเน่า นั่นเอง เป็นไงล่ะท่าน ซึ้งใจจนพูดไม่ออกได้เลยครับ